ข้าวเป็นผลผลิตส่งออกสำคัญที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศ โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่สร้างชื่อกับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน แต่ในช่วงหลังมานี้ปริมาณการส่งออกข้าวหอมมะลิไทยลดลงอย่างมาก ด้วยสาเหตุหลักคือการที่ข้าวขาดคุณภาพ ในงานวันเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิโลกปีนี้ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่สอง โดยเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิข้าวไทย กรมการข้าว บริษัทข้าว ซี พี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้เชิญคู่ค้าจากต่างประเทศมาพบปะกับชาวนาโดยตรง เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของข้าวหอมมะลิไทย ทั้งยังเป็นการฉลองความสำเร็จการพัฒนาพันธุ์ข้าวหอมมะลิไทย สู่ข้าวคุณภาพที่ดีที่สุดหรือข้าวเกรดพรีเมียม รวมถึงการแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของเกษตรกรชาวนาไทย ที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลังจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้เข้าไปส่งเสริมการปลูกข้าวหอมมะลิตามมาตรฐานการผลิตข้าวที่ดีด้วยระบบ จี เอ พี Plus เช่นการเตรียมดิน การดูแลรักษา การใส่ปุ๋ยที่เหมาะสม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้ผลผลิตข้าวต่อไร่สูงขึ้น และได้ข้าวเปลือกคุณภาพดี รวมไปถึงต้นทุนการผลิตที่ลดลง โดยนำร่องกับเกษตรกรในอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิได้ดีที่สุดในโลก นายสุเมธ เหล่าโมราพร ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจระหว่างประเทศ เครือเจริญโภคภัณฑ์ บอกถึงงานนี้ว่านอกจากจะเป็นการแสดงศักยภาพข้าวไทยแล้ว ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นยอดขายข้าวให้เพิ่มขึ้นได้
ผมมั่นใจว่าปีนี้มะลินะ ถ้าผมดูอย่างนี้นะมะลิเราน่าจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปีนี้อะค่ะ
แน่นอน ปีนี้ถึงปีหน้านะ มันจะเป็น crop year ประเทศไทย เพราะว่าวันนี้ราคาเราก็สู้ได้ แล้วก็ราคาก็ไม่สูงจนเกินไปและขณะเดียวกันผู้บริโภคก็ให้การตอบรับ แล้วเกิดเราเราช่วยกันในการลงข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้ ให้กับผู้บริโภคต่างประเทศ แล้วก็ผู้สื่อข่าวเข้ามาคู่ค้าเราก็มานะครับ มีลูกค้าตะวันออกกลางของเรานะครับคูเวตลงทุนบินมาเลย มาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าเขาก็อยากจะเขาไม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นยังไง
สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่
ครับ
การที่ภาครัฐจับมือกับเอกชนร่วมกันจัดงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในครั้งนี้ จึงอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการส่งออกข้าวไทยให้กลับมาสู่จุดเดิมอีกครั้ง ธีรพงษ์ พงษ์นาคถ่ายภาพ เอกพัฒน์ เชิดธรรมธร ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน